สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube เอามาแอบดูแอบดูช็อตเด็ด มีไหมแอบดูช็อตเด็ด อยู่กับเจ้านิวฮอลแลนด์ ที เอส เก้าสิบ กับเจ้ายักษ์ใหญ่ ฮีโน่ ยางเก้าครับยางเก้า เออ ช็อตเด็ดไหมช็อตเด็ดไหม ช็อตเด็ดไหม ขึ้นได้บ่ขึ้นได้บ่ ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ โอ้ขนาดรถไถวิ่งยังบวมเลย หกล้อมันจะไปวิ่งได้ไง อ่ะมาแล้วมันมั้งเออ ขึ้นได้ขึ้นได้ ช็อตเด็ดช็อตเด็ด มีไหม เออ เต็มกล่องเต็มกล่อง อ่าไปได้ไปได้อยู่ไหมอยู่ไหม เลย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 เอเรียบร้อย ที ช็อตเด็ดช็อตเด็ด ขึ้นไหมขึ้นไหมเจ้า จี โอ ห้า ดี ครับ ฮีโน่ เมกา โอ้ตั้งแต่รถไถวิ่งยังบวมเลย ขนาดรถไถใหญ่ดันได้นี่มันยังไม่แน่นเลย อ่ะ เออ เป็นงานถอยเทครับ ทีมงาน ทีมงานอัมพรทวีทรัพย์ หรือ เจกวงเจกวง อ่ะมาแล้ว เจ้าฮีโน่ ตัวเล็กตัวเล็กไปได้ไหม อี ดูหม้อก๋วยเตี๋ยวได้พี่น้อง เออ เออไปแล้ว อยู่ไหม เออ ไปได้ไปได้ ช่วงมันยาว รถเล็กอยู่แต่ว่าช่วงมันยาว เอาเอาเอาถอยชนกันได้เนี่ย ไปถอยลูกพี่ถอย เลยเลย ช็อตเด็ดไหม เรียบร้อย ขนาดรถไถใหญ่เลยนี่ยังดันไม่ทัน ถ้ารถไถเล็กนี่เรียบร้อย เออ ขึ้นได้ขึ้นได้ เออ ช่วงนี้รถดำทำงานครับ ฤดูแล้งฤดูขนดินแล้ว ดันดินอยากให้ดันมันต้องใช้รุ่นนี้ครับ New Holland เก้าสิบแรง เป็นเครื่องสี่สูบสองเพลาครับอันนี้ เพลาเดียวก็ไม่ไหว ใช้เป็นสองเพลา มาแล้วเจ้ายักษ์ใหญ่ อยู่ไหม เออดินบวมไปหมดเลย น้ำมันยังไม่แห้งเนาะ ไปแล้ว ถอยเลยถอยเลยลูกพี่ ไป อยู่อีกละ นิวฮอลแลนด์ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube หามาดูนิวฮอลแลนด์ดันดิน ครับด้วยบ่าวตี บ่าวตีบุรีรัมย์ มาแล้ว เออ เต็มใบเต็มใบ ดันดินเต็มใบไปเลย มาแล้ว น่าจะถมดินปรับนานะ ผมคิดว่า ดันดินแบบไม่ได้ใช้พลังเลย นี่อ่ะ มาแล้วมาแล้ว มาได้ไหม จี โอ จี โอ ห้า ดี ไปขับรถไถเหนื่อยแล้ว รถไถเหนื่อยแล้ว เอา ช็อตเด็ดไหมช็อตเด็ดไหม ช็อตเด็ดไหมช็อตเด็ดไหม อ่า มีไหมช็อตเด็ด เอาแบบเด็ดเด็ดเด็ด จริงๆ อ่ะ ไปได้ไปได้ เจ โอ ห้า ดี เอา แม่นรถเล่ารถเล่ารถเล่าอีหลี เทไปเลย เทมันตีนบางไดก็เทไปหันแล้วจังค่อยละลายกล้องใส่กันเอา แม่นรถเล่าอีหลี อ่ะบาวตีขับไม่แล้ว มาแล้วเจ้า ตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กแต่ ใส่ได้เยอะเหมือนกันนะช่วงยาวช่วงยาว อ่ะมันเลยมันเลย มันเลยมันเลย เออเลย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  เออ